สวัสดีครับ หมอชื่อนายแพทย์สุรภัทร อัศววิรุฬหการนะครับก็เป็นกุมารแพทย์โรคติดเชื้ออยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี Chakri Naruebodintr สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ครับ สำหรับอาการของคนไข้ที่ติดเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่หรือ COVID-19 นะครับก็จะมีได้ตั้งแต่ไม่มีอาการไปจนถึงมีอาการทางระบบทางเดินหายใจเล็กน้อยในบางคนอาจจะมีอาการหนักได้นะครับส่วนใหญ่อาการก็จะแยกยากจากการติดเชื้อไวรัสทางเดินหายใจอื่นๆนะครับอาจจะมีอาการไข้ไอน้ำมูกปวดเมื่อยเนื้อตัวนะครับถ้าอาการหนักก็อาจจะมีอาการหอบเหนื่อยหายใจลำบากร่วมด้วยได้อย่างไรก็ตามเราก็จำเป็นจะต้องใช้ข้อมูลอื่นๆมาประกอบด้วยเช่นประวัติความเสี่ยงเคยสัมผัสผู้ป่วยที่สงสัยหรือยืนยันว่าเป็น COVID-19 หรือเปล่าหรือเดินทางหรือใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ที่มีการระบาดของโรคหรือเปล่าครับ